เออพี่ถามได้นะคะลูกค้า
ถามได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ถามได้แน่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะทำไมคะ
จะไม่ด่าใช่ไหมคะ
ไม่ด่าค่ะถามได้ค่ะ
พอดีเห็นในคลิปพี่ชอบด่าลูกค้าค่ะ
อ๋ออันนั้นแค่การแสดงค่ะเรื่องจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
โอ๊ย ป้าคนนั้นนี่
หาตัวไหนจ้าให้พี่ช่วยไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่ไม่พี่ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะพี่คะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะอย่าด่าหนูเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะน้องเดี๋ยวพี่เก็บเองค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พี่ไม่ด่าหนูเหมือนในคลิปเหรอคะเห็นพี่ด่าคนในคลิปแรงมากเลย
น้องอันนั้นมันแค่การแสดงจ้า
พี่คะคิดตังค่ะ
320ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ทำไมคะ มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ไม่ค่อยถือง่าย
พี่คะหนูมีแต่แบงค์เก่าๆอะค่ะแล้วมันก็ขาดด้วยอะค่ะรับไหมคะ
รับค่ะ เอามาเลยค่ะ
รับด้วยเหรอคะเห็นในคลิปบอกว่าไม่รับเงินเก่าเงินขาด
โอ้ยอันนั้นมันการแสดงค่ะน้อง เรื่องจริงอะรับหมดแหละ เหรียญดำก็รับนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
นี่เราเล่นสมบทบาทขนาดนี้เลยเหรอจนคนกลัว
นั่นน่ะสิมะเหมี่ยวเป็นอะไรทำไมหน้าบูดจังวันเนี้ย
โมโหให้แฟนแต่เช้าเลยค่ะวันนี้อาบน้ำก็นานนานทำอะไรก็ช้าไปหมดบอกรีบไปทำงานก็ไม่รีบค่ะ
ก็เรื่องแค่นี้เองจะโมโหทำไม
ไม่ใช่แค่นี้เลยค่ะพอหนูอาบน้ำเสร็จว่าจะออกมากินข้าวมันก็กินของหนูจนหมดเห็นไหมไม่มีความจะเป็นห่วงหนูสักนิดนี่หนูก็ยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าหิวจะตายแล้วเนี่ย
เขาก็อาจจะหิวอะไรก็เลยกินจนหมดเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกมะเหมียว
เลิกงานมาก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนกลับบ้านมาตีหนึ่งตีสองถ้าวันไหนไม่ไปกินเหล้าก็กลับมานอนมาเล่นเกมไม่คิดจะช่วยหนูทำงานบ้านเลยสักอย่างเลยค่ะเจ๊
เออมันก็จริงเนาะจะมาให้เราทำอยู่คนเดียวได้ยังไงก็ต้องช่วยกันสิ
ใช่ค่ะเจ๊ขนาดขนมลูกมันยังแย่งกินเลยค่ะเจ๊ก็ดูเอาเลยค่ะว่ามันเป็นพ่อคนได้ยังไงแถมมันยังเจ้าชู้ด้วยนะคะเจ๊เห็นผู้หญิงไม่ได้ทำตาหวานใส่ตลอดหนูยังจับได้ด้วยว่ามันน่ะทักไปหาผู้หญิง
แบบนี้อย่ายอมเลยนะมะเหมี่ยว
หนูไม่ยอมแน่เลยค่ะครั้งนี้หนูจะไม่กลับไปหามันแน่นอนเลยค่ะต่อให้มันมางอนหนูก็จะไม่ใจอ่อน
มะเหมียว
นี่เหรอไอ้ผัวชั่วของมะเหมี่ยวกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่รัก
เลิกงานยัง กลับบ้านกันปะ
เลิกงานพอดีเลยค่ะที่รักปากลับบ้านกันที่รักอยากกินอะไร
จะกินลาบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเขาทำให้นะ
ไหนมันบอกมันเกลียดผัวมันไงวะ คุณพี่คะ
ว่าไงคะ
จอดนานไหมคะ
ก็น่าจะนานอยู่นะเพราะว่าพี่ไปทำผม
งั้นรบกวนคุณพี่ย้ายไปจอดตรงนู้นได้ไหมคะ
ทำไม
คือมันบังหน้าร้านหนูอะค่ะ
อะไรนี่มันถนนสาธารณะเธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
แต่ถ้าคุณพี่จอดบังแบบนี้ลูกค้าหนูมาซื้อของเขาก็ไม่มีที่จอดสิคะ
ก็เรื่องของลูกค้าเธอสินี่ฉันมาจอดก่อนมันเป็นถนนสาธารณะฉันก็มีสิทธิ์จอด
เยป้า
พี่คะหนูมาเอาของที่สั่งไว้ค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ ทำไมมาค่ำจังคะเนี่ย พี่ว่าจะปิดร้านแล้ว
หนูมาตั้งแต่เที่ยงแล้วพี่ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ
อ๋อใช่เหรอคะ
ใช่สิคะหนูเลยไปจอดทั้งสองซอยแล้วเดินกลับมาเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะเนี่ยขอตัวนะคะ
จะ6 โมงเย็นแล้วยังไม่มาเอารถออกไปอีก มีจิตสำนึกบ้างไหมเนี่ย ชมพู่ปิดประตูหน่อยเดี๋ยวเจ๊จะเปิดแอร์
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ๊ย
ฮะ ลูกค้าเจ็บไหมคะ
เจ็บสิประตูมันมาตอนไหนเมื่อกี้เข้ามายังไม่มีประตูเลยกระจกใสขนาดนี้ใครจะมองเห็นทำไมไม่ปิดป้ายบอกร้านโอเยโตขนาดนี้ทำไมไม่ทำประตูอัตโนมัติถ้าหัวฉันแตกใครจะรับผิดชอบไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวแน่นอนเนี่ยใสขนาดนี้ใครจะไปมองเห็นป้ายก็ไม่มีติดบอกตายแล้วหัวฉันจะโนไหมเนี่ยหวังว่าคราวหน้ามาจะเจอประตูอัตโนมัตินะ โอ๊ย เฮ้ยกล่องบุบเลย แม่ค้าเมื่อกี้ซื้อครีมไปแล้วกล่องมันบูบ
ไหนคะ อันนี้ลูกค้าหยิบเองหรือว่าพนักงานหยิบให้คะ
หยิบเองค่ะ
ถ้าลูกค้าหยิบเองก็ต้องเห็นว่ามันบุบตั้งแต่แรกแล้วหยิบไปทำไมล่ะคะ
ก็ตอนนั้นมันรีบเลยไม่ทันดู
ที่จริงกล่องบุบมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าครีมข้างในมันก็ใช้ได้อยู่ค่ะ
พูดอย่างนี้เธอจะไม่รับผิดชอบเหรอ
จะให้เรารับผิดชอบยังไงคะ
เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ฉันเลย
เอาอย่างนี้ละกันค่ะ ถ้าลูกค้าว่ากล่องมันบุบก็เอาแต่ตัวครีมไปนะคะ เดี๋ยวกล่องหนูเก็บเอาไปทิ้งเองค่ะ
รับผิดชอบแค่นี้ก็จบพูดยืดเยื้อเสียเวลา หนูมาดูสีผมให้แม่หน่อย
ได้ค่ะ
สีนี้ถ้าย้อมออกมามันจะเป็นสีเหมือนในกล่องไหม
ไม่เหมือนมากค่ะ ขึ้นอยู่กับสีผมเดิมของลูกค้าด้วยค่ะ
เหรอถ้าแม่ย้อมเนี่ยมันจะทองไหมเนี่ย
ก็ไม่ทองมากนะคะ เพราะว่าพื้นผมของคุณแม่เป็นสีดำอยู่ค่ะ
เหรอแล้วมันจะปิดหงอกไหมเนี่ย
สีนี้ไม่ปิดหงอกค่ะ ตัวนี้เป็นสีแฟชั่น
เหรอกินฉุนไหม
กลิ่นฉุนเป็นเรื่องปกติของสีผมค่ะ
เหรอแล้วจะแพ้ไหมกัดหัวไหมเนี่ย
แล้วแต่คนเลยค่ะ บางคนก็แพ้ บางคนก็ไม่แพ้
แล้วในนี้มันสีบอลอ่อนมากย้อมออกมามันจะเป็นสีไหน
เดี๋ยวหนูเอาชาร์ปสีให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ สีจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ออกทองทองนิดนึง
เหรอทองนี่แล้วมันแดงไหม
ไม่แดงค่ะ จะออกเป็นน้ำตาลประกายทอง
เหรอไม่แดงเหรอแล้วทองมากไหมถ้าซื้อกล่องนึงผมเท่านี้พอไหม
สองกล่องเลยก็ได้ค่ะ เอาไปเผื่อไว้
เหรอผมบางๆเองนะ
บางแต่ว่าก็ยาวอยู่นะคะ หนูกลัวว่ามันจะไม่พอ
เอาอันเดียวนี่แหละพออยู่หรอก มาดับอะไรตอนนี้เนี่ยแดดก็ร้อน
รถเป็นอะไรครับ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย พี่พรครับ
อ้าวเต๋า
ผมเอารถไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะเต๋าถ้าไม่ได้เต๋าแย่เลยเพราะว่าพี่ก็อยู่ตัวคนเดียว
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ นี่ก็จะค่ำแล้วเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวมันอันตราย
เป็นห่วงพี่เหรอ
ครับ โทรศัพท์ผมเอาไปเช็คให้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ
เกือบ1 ปีแล้วนะที่เธอดูแลพี่ทุกเรื่องเลย คือเราเป็น
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับ
อ่ะนั่นแม่เธอเหรอ สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้พี่พรคนรู้จัก อยากได้อะไรเรียกเลยนะครับที่รัก
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้
คิดเงินครับ
แฟนคุณน้อง support ดีมากเลยค่ะ ซื้อเครื่องสำอางให้เยอะเลย
คุณพี่เขาก็น่ารักแบบนี้แหละค่ะ
อุ๊ยอิจฉาจังเลยสวยหล่อเหมาะสมกันมาก
กลับมาแล้วเหรอที่รัก
ทำไมถึงไม่เก็บห้อง ห้องรกมากเลย
โอ๊ยอะไรเนี่ยกลับมาก็บ่นพูดดีๆเป็นไหม
แล้วนั่นแต่งหน้าจะไปไหน
จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนขอตังค์หน่อย
ไม่ให้ วันๆมีแต่กินนอนเที่ยวไม่ทำอะไรสักอย่าง
ฉันเป็นเมียนะไม่ใช่แม่บ้าน
เธอก็เกินไปงานก็ไม่ได้ทำช่วยทำงานบ้านหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ทำมีปัญหาอะไรไหมอารมณ์เสียเปลี่ยนชุดไปเที่ยวดีกว่า
นิวเร็วๆเปียกหมดแล้วเนี่ยฝนก็ตก
แล้วรถไปไหน
โดนยึดไปแล้ว
แล้วทำไมเธอถึงปล่อยให้รถโดนยึด
ก็ดูเธอใช้เงินสิแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายงวดรถ
ถ้าเธอจะให้ฉันขี่มอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยฉันไม่ขี่หรอกเราเลิกกัน
เออไปเลยเลิกก็เลิก เอาพี่พรมาขายเสื้อผ้าตลาดนั้นเหรอครับ
เอาเต๋ามาได้ยังไง
เพิ่งเลิกงานครับก็เลยมาเดินเล่นตลาดนัด
อุ๊ยฝนจะตกแล้วพี่รีบเก็บของกลับบ้านดีกว่าฝนก็ตกของก็ไม่ได้ขาย
มาครับผมเก็บช่วย
อุ๊ย ขอบคุณนะเต๋ามาช่วยพี่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจอยากมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้รีบไปไหนไหมล่ะอยู่กินข้าวกับพี่ไหม
ไม่รีบครับแล้วไปกินร้านไหนดีอะ
กินที่บ้านพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำเอง
ได้ครับ พี่พรครับ
เอาเต๋าพี่ล้างจานอยู่นั่งรอแป๊บนึงนะ
สงสัยจะตกหลุมรักคนแก่แล้วเรา พี่พรอยู่คนเดียวไม่คิดจะมีแฟนนะครับ
ก็อยากมีอยู่นะแต่ว่าพี่แก่แล้วไม่มีใครจริงใจกับพี่หรอก
ก็ผมนี่ไงครับ คิดตังครับเจ๊
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มมากับคุณแม่เหรอคะ แล้วแฟนคนที่สาวๆสวยๆคนนั้นไปไหนล่ะ
อันนี้แฟนผมครับ
อ๋อเหรอคะ แฟนสวยนะคะ
เป็นอะไรครับที่รัก
เธออายไหมที่มีแฟนแก่ๆแบบพี่
ทำไมต้องอายในวันที่ผมลำบากก็มีแค่พี่ที่อยู่ข้างผมอย่าคิดมากนะครับพี่รักเราสู้มาด้วยกันจะมีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะอยู่กับผมตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ เจ๊รับพนักงานไหมคะ
รับจ้าพอดีเลย
นิว
เต๋า เต๋า เรากลับมาหาเธอแล้วนะ เธอคิดถึงเราไหมเต๋า
ไม่ต้องรับนะครับพี่รัก
อย่าบอกนะว่านี่แฟนเธอ เธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ก็ดีกว่าเธอแล้วกันออกไปเลยออกไปจากร้านฉัน
เต๋า
โอ๊ยไม่ปวดท้องจังเลย พี่นิวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค
นิวรถเข็นขวางทางทำไมไม่เอาไปเก็บ
อันนี้รถเข็นของชมพู่ค่ะเจ๊
ของใครก็ช่างเธอก็รู้อยู่ว่ามันขวางทางเห็นอยู่เต็มสองตาว่ามันขวางทางยังยืนเฉยอยู่ได้เอาไปเก็บ
โอ๊ย หิวน้ำไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ขายดีจริงๆเลยเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไอ้นิวทำไมของวางเกะกะแบบนี้
นิวไม่รู้นะคะเจ๊อันนี้น่าจะชมพู่อะค่ะ
จากใครทำก็ช่างเธอก็เห็นอยู่ว่ามันเกะกะจะรอให้ลูกค้ามาเหยียบก่อนหรือไง
ค่ะค่ะ ชมพู่เนี่ยทำอะไรไว้ก็ไม่เคยเก็บเลย
อุ๊ยทำไม เปียกหมดเลยอะไรเนี่ยลมเสียทำไมพระเอกคนนี้หล่อจังเลยอะ
อะไรเนี่ย น้ำอะไรเนี่ยฉันเกือบลื่นแล้วยายนิวแกเห็นไหมเนี่ยเพื่อนมันเปียก
เห็นค่ะ
เห็นแล้วทำไมไม่ไปเอาผ้ามาเช็ดจะยืนซื่ออยู่ทำไมหรือจะรอให้ลูกค้าลื่นหัวแตกก่อน
ค่ะ
เอาไม่เอาไม่ถ่าย
ถ่ายหน่อยวันนี้เราจะทำ vlog ลงโซเชียล
เธอไม่ชอบอย่ามาถ่ายเรา
อ่ะงั้นเธอถ่ายให้เราเราจะทำ vlog ว่าวันนี้เรามาซื้อเครื่องสำอางอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานับ1 2 3ค่อยเดินนะ1 2 3สวัสดีค่ะทุกคนเธออ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกของเธอตาถ่ายตอนเราเลือกของนะ ได้ยังไหนไหนดูหน่อย เธอ อะไรเนี่ยทำไมเราอ้วนนะ
ถ่ายเองเลยเดี๋ยวเราเรียกของก่อน
เราจะมาคิดตังกันนะคะคิดตังหน่อยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมด600ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่ะเธอ ใส่กระเป๋าไว้แล้วก็ทำท่าล้วงออกมานะ อุ๊ยวันนี้มีผู้ชายจ่ายให้ เขินค่ะ ทุกคนทุกคน
ค่ะเจ๊
เราจะทำยังไงดีให้ลูกค้าร้านเราเยอะขึ้น
จัดโปรโมชั่นไหมคะเจ๊ลดแลกแจกแถมอย่างเงี้ยลูกค้าชอบ
ก็ดีนะแล้วพี่พรว่าไงคะ
แล้วอีกอย่างนะคะเจ๊เราต้องมี shelf โปรโมชั่นเด่นๆ1 shelf นะคะเจ๊
ดีชมพู่ความคิดดีมากงั้นเริ่มทำเลยจ้ะ
ชมพู่วันนี้เราเริ่มจัดทำโปรโมชั่นกันเลยไหม
พี่พรก็ไปทำสิทำตามที่หนูพูดนั่นแหละ
โอเคโอเค
พี่พรทำไมเรียงแบบนี้ล่ะทำไมไม่เรียงจากเล็กลงมาใหญ่เรียงสับไปสับมาแบบนี้มันไม่สวย
ก็มาเรียงช่วยหน่อยสิพี่ก็ไม่รู้เนาะ
โอ๊ยเรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้แค่เรียงสินค้าเองทำไปเลย
เชลฟ์โปรโมชั่นเราเป็นยังไงคะเรียบร้อยไหมทุกคน
เรียบร้อยค่ะเจ๊หนูเลือกแต่ตัวขายดีมาเลยนะคะเจ๊หนูจัดสวยงามมากยังไงสะดุดตาลูกค้าแน่นอนค่ะ
อุ๊ยพี่พรอย่าไปจัดของเขาค่ะชมพู่เขาจัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ชมพู่ไม่ได้จัดค่ะพี่เป็นคนจัดแล้วก็ยังจัดไม่เสร็จ
เอ้าไหนชมพู่บอกว่าจัดเรียบร้อยแล้วไงคะ
พี่พรจัดเสร็จหรือยังไหนดูซิเดี๋ยวเจ๊ก็มาถามโหสวยงามทำได้ไงเนี่ย
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะชมพู่ก็พี่พรใช้มือทำไม่ได้ใช้ปากทำ